อ๋อตรงนี้เอง
คนเดาจากเส้นเลือดจำได้จากเส้นเลือด
แล้วที่ตอนเราเต้ยขี่หลังน้ำหนักเขาเท่าเดิมตอนที่เล่นละครด้วยกันมะ
จำไม่ได้
แต่ตอนที่เล่นละครด้วยกันเต้ยเป็นคนขี่หลังผมไม่ใช่เหรอ
ตอนที่ขี่น่ะ
อันนี้เขาสลับกัน
เอาสลับกันเราขี่หลัง
อ๋อมันสลับกันมันสลับกันมันเป็นคอนเซปต์เนาะมันเป็นคอนเซปต์
ลุ้นได้มาลุ้นได้มา
มีรุ่นไหมคนเนี้ยคนจิ้นตั้งแต่ซีรีส์
ลุ้นอะไร ผมก็บอกอยู่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จีบใคร
เราก็โสดเราก็โสด
เออ
เอาเหรอ
ไม่ได้จีบใครแล้วถ้ามีคนอยากจีบไหมล่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน
อ่ะแล้วก้อยอ่ะก้อยไปขึ้นรถกับเขาอ่ะ
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวตัวละครเยอะมากตอนเนี้ย
มันต้องทีเดียวไงมันพลาดลานเออ
เอาใคร
คือตอนนี้ตัวละคร
พีพีบิวกินเดี๋ยว
คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่า
ก้อยเต้ย
ห้าคน
เยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้
เบกกี้เอาใคร
เอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อน
ถามถึงใคร เอาก้อยก่อนก้อยก่อนโอเค
ก้อยเอามองกลางก้อยก่อน
งงแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ใช่สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วไม่
มันมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วพอแล้วพี่
เออเอาก้อยก่อนไปขึ้นรถกับเขา
ไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
ไปเป็นแขกนี้เหรอ
มันเป็นแขกสรุปว่าตอนนี้โสดแล้วฮอตมาก
มันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะอย่างเงี้ย
มันคือความฮอต
อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับผมโสดครับขอร้องครับ
รอบแล้ว
การจับคู่แบบว่า
ที่มีสาธารณะเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เอ้าเคมีสาธารณะเหรอ
มีคนเขาบอกเราว่าอยู่กับใครก็จิ้นไปหมดเคมีสาธารณะ
เข้ากันได้
หมายถึงเคมีสาธารณะ
สาธารณะใช่
สาธารณะ
สาธารณะ
มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เป็นอะไรนะบอก
เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอา
เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องดีเรื่องราวดีๆอยู่ใกล้ใครคนก็เชียร์ไปหมด
แล้วอยู่
เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับที่อยากจะ จิ้นกับใครอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะฮะ
ระมัดระวังเรื่อง
ครับ
ระมัดระวังเรื่องอะไร
อ่ะเรื่องหมายถึงว่าในการคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยไงมันทำให้ผู้อื่นเสียหายยังไงก็ฝากระวังขอให้ระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
อ่า
อ่ะแล้วอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
สวัสดีครับ ฮะ ทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไง
เออจะได้แบบว่าเอออันนี้ตัวจริงจะได้แบบว่าไม่คิดไปเอง
สเปคที่แบบว่า
สเปคเรา
สเปคอ่ะไม้ไม่ต้องจีบใครตอนนี้ถ้าคนจะมาจีบไม้ดีกว่า
ถ้าคนจะมาจีบไหมมัน นึกภาพไม่ออกเลยเอาจริงๆคือถ้าไม่จะมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ เออถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้คือก็ ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไมค์พิรัชต์ครับโสดอยู่ครับ
โอเคครับไม้ขอคำถามสุดท้ายละให้กำลังใจกอล์ฟยังไงบ้างช่วงนี้พี่ชายเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นอะไร
สภาพจิตใจ
เราเป็นอะไร
โสดโสดโสด
โสดกอล์ฟโสดแล้ว
พี่ชายก็โสดแล้ว เข้าสู่วงการโสด
อ๋อ
อ่า
กอล์ฟโสดแล้วใช่
อ่า
เราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า ยังไม่ได้ happy birthday เขาเลย
เรื่องหัวใจกอล์ฟแข็งแรงดีไหมตอนนี้
คือไม่ยุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแทบไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือ จำได้คร่าวๆว่าไป happy birthday late หนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วกอล์ฟก็บอกว่า ไม่เป็นไร it's okay bro อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟเองดีกว่า
แต่ตอนนี้เขาก็โอเคใช่ไหมยิ้มแย้มมีความสุข
ผมเพิ่งบอกอยู่ผมไม่ได้เจอ <laughs> ผมไม่ได้เจอกอล์ฟเลยแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรกันอันนี้ไปถามกอล์ฟดีกว่าเนาะ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะถ่ายรูป
ถ่ายรูปจบ
ถ่ายรูปด้วยเหรอ ใส่แอปให้ด้วยได้ไหม
เขาตอบว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นผู้ชายก็คือฝากงานเลย แต่ถึงวันที่3 มีนา เขาจะไปเลยอ่ะ ก็บอกเขาเป็นอะไรเป็นผู้ชายก็คือไปเลยอ่ะ ไปเรียกรถมารอเลยอ่ะ
ใช่
เป็นอะไร เอาฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะพี่ไม้ พี่ไม้จ๋าฝั่งนี้หน่อยนะจ๊ะ